พามาดูสปาร์คนาโนนะครับ จะแก้ไขเบื้องต้นก่อน ลูกค้าบอกว่า กินหัวเทียนครึ่งเดือนต่อหนึ่งหัวนะ ลองมาถอดดูหัวเทียนนะ ส่วนผสม มันหนาเป็นด้วยอะไร แต่ เดี๋ยวดูหัวเทียนก่อน ครับนี่นะครับ เนี่ย ส่วนผสมหนาเราจะมาดูแก้ไขเบื้องต้น มันหนาเพราะอะไร ลองมาลื้อกองดู ครับนี่นะครับ ใส่กองแบบนี้ ก็จะทำให้หัวเทียน ส่วนผสมไม่ถูกตันเลยนะเหมือนว่ามันโชกอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ดูเลย ครับนี่ลาขึ้นเลยนะ เดี๋ยว จะลองมาเปลี่ยน หัวเทียนดูนะครับว่า เดี๋ยวจะลองถอดกรองออกแบบนี้นะแต่กรองนี่มันใช้ไม่ได้แล้วตันแน่นอนเลยเรามาแก้ไขเบื้องต้นแก้ไขแบบบ้านๆก่อนนะสำหรับ คนที่ มีรถ แล้วว่ากินหัวเทียนนะแก้ไขเบื้องต้นด้วยการเช็คไส้กรองก่อนเนี่ย มาเช็คไส้กรองเบื้องต้นก่อน ครับนี่นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนนะ แต่ยังไม่ต้องใส่ไส้กรองนะครับ ถ้าเป็นด้วยคาบูเนี่ย เรายังไม่ต้องฟันธงไปที่คาบูเรเตอร์นะ เราเจอจุดที่ว่ามันตันอยู่ตรงเนี้ยยังไงมันก็เหมือนว่าเราไปโชกมันอยู่ตลอดเวลานะอากาศมันเข้าไม่ได้มันก็เลยหนา เปลี่ยนหัวเทียนก่อนนะหัวเดิมนี่ ดำปีเลยเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนหัวเทียนดู ถ้าหัวเทียนแบบนี้ถ้าไส้กรองแบบนี้ใส่ไปปุ๊บก็น่าจะดำเลยนะ อย่าไปโทษคาร์บูเรเตอร์นะแบบนี้ เดี๋ยวมาลองดูเลยนะครับ ติดสักพักนึง ต้องถอดกรองออกนะ เป็นที่วาล์วอากาศรั่วก็เป็นได้นะ ที่คาบู ครับถอดดูส่วนผสมนะ ขนาดถอดกองนะ แต่ติดแล้วมันเหมือนมีควัน เผาดำๆออกท่อ ครับได้ระดับนี้นะก็ยังมีแต่ก็ไส้ ก็ดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิม ไส้กรองอากาศตันก็เป็น อีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้หัวเดิมนะ ยังไงก็บอดครับอย่างเงี้ยมันไม่ได้บอดมันไม่ได้น้ำมันเครื่องขึ้นมากวนนะไม่ได้มีควันขาว นี่นะครับ หัวใหม่ใส่เข้าไป ติดพักหนึ่งก็มี ก็ดีกว่าเดิมนะ ครับจะมาดูวาล์วอากาศนะครับว่า เดี๋ยวจะถอดดูนะว่ามันขาดหรือเปล่า ครับนี่นะครับถอดออกมาแล้วเดี๋ยวดึงออกมาดู ครับสรุปแล้ว ตัวนี้ขาดนะเห็นช่องเลยนะครับเนี่ย อากาศเข้าได้นะเนี่ยมันถึงมีควันไงมีควันสีดำออกนี่นะครับร่องรอย นี่นะ นี่ ขาดรูโบเลยเนี่ยนี่นะครับ ขาดนะครับ สาเหตุที่กินหัวเทียนที่ กองก็ตันแล้วตัวนี้ก็ขาดถ้ากองตันเฉยๆมันจะไม่มีควันสีดำๆออกท่อนะเวลาเร่งแรงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม ครับ ครับวางของใหม่กับของเก่านะครับ ตัวขวามือตัวนี้ของใหม่ตัวนี้ของเก่าที่มีร่องรอยการขาดนะ เวลาเร่งแล้วควันดำจะออกท่อนะครับเนี่ย ขาด เห็นไหม นี่นะขาดเห็นรูเลยเดี๋ยวมาใส่กันนะครับ ครับประกอบลิ้นอากาศหรือวาล์วอากาศหรือว่า เรียกได้หลายอย่างนะไดอะแฟม ครับเรียบร้อยแล้วนะครับสปริงค่อนข้างแข็งนะใส่ให้ดีระวังเนี่ยเวลาเราดันสปริงเข้าไปมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยดันสปริงเข้าไป จะใส่ยากนิดนึงเอาถอดตัวนี้ออกมันจะติดตรงกองนะ หลังจากเปลี่ยนไดอะแฟรม ลิ้นอากาศวาล์วอากาศก็ เดิน เบานิ่งนะเดินเบานิ่ง เหม็นกลิ่นน้ำมันก็หายไป จากรอยรั่ว ตรงที่เห็นตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ทำให้ท่อนี้มีแต่เขม่า เกือบตันเลยนะครับถ้าใครมีอาการเดินเบาไม่สนิท หัวเทียนดำก็ลองมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ